สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ตอนนี้นะคะเข้าใกล้ช่วงจังหวะเวลาที่สัปดาห์นี้หลายๆคนติดตามการประชุมของเฟดนะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมกำลังรอดูว่าทีท่าของเฟดนั้นเกี่ยวกับ คิว อี tapering หรือว่าการลดการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์ทิศทางของการเติบโตเศรษฐกิจด้วย หลังจากเดลต้าเนี่ยแพร่ระบาดค่อนข้างรุนแรงค่ะ
ค่ะ แต่ประเด็นของเฟดดูเหมือนว่านักลงทุนอาจจะยังไม่ให้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
อืม
เพราะว่าในการประชุมแต่ละครั้ง การส่งสัญญาณก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
วันนี้จับตาในเรื่องของการที่จีนเข้ามาคุมเข้มบริษัทเทคโนโลยี แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นห่างเสงปรับตัวลดลงไป มีผลต่อตลาดหุ้นไทยกันด้วยนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ยังคงต้องจับตาในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น มีแรงขายในหุ้นกลุ่มใหญ่ๆ และที่สำคัญพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวัน เดี๋ยวต้องมาลุ้นแล้วล่ะวันพฤหัสเปิดมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
อืม ค่ะ ดูเหมือนว่าเสน่ห์เย้ายวนใจของจีนนั้นนะคะ จะถูกลดทอนไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยการกระทำของตนเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามองไปนะคะ ทางการจีนเขาพยายามที่จะจัดสรรทรัพยากรให้ยุติธรรม แล้วก็แบ่งให้ทั่วถึงเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
พอพูดถึงจีนนะคะ แน่นอนว่าณปัจจุบันค่ะ หลายๆคนก็สนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการพิจารณาประสิทธิภาพของวัคซีนนะคะ นั่นก็คือทางด้านของซิโนแวคค่ะ ล่าสุดมีการเปิดเผยผลวิจัยนะคะ ว่าพอฉีดครบ สอง โดสนะคะ ประสิทธิภาพอาจจะด้อยลง แต่ถ้ากระตุ้นด้วยโดสที่สามนั้นจะดีขึ้นนะคะ ในขณะที่เกาหลีใต้เองระบุเขาบอกว่าถ้าฉีดวัคซีนแบบผสมนะคะ สามารถที่จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีค่ะผลวิจัยล่าสุดนะคะ ที่ร่วมดำเนินการโดยทีมนักวิจัยและศูนย์ควบคุมโรคในมณฑลเจียงซู บริษัทซิโนแวคและสถาบันต่างๆของจีนพบว่าผู้ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่จากซิโนแวคมีภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติบอดีลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ ในช่วงระยะเวลาประมาณ หก เดือนหลังจากที่ได้รับวัคซีนโดสที่สองแล้ว แม้การฉีดโดสที่สามนั้นจะช่วยกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันแข็งแกร่งขึ้นก็ตามค่ะ โดยระบุนะคะบอกว่าอาสาสมัครที่ได้รับวัคซีนซิโนแวค สอง โดสห่างกัน สอง หรือ สี่ สัปดาห์นั้น พบว่ามีอาสาสมัครเพียงแค่ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน สอง สัปดาห์ และ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ สัปดาห์ ยังคงมีระดับแอนติบอดีชนิดลบล้างฤทธิ์ หรือว่า neutralizing antibody สูงกว่าเกณฑ์สำคัญในระยะเวลา หก เดือนหลังจากการฉีด เมื่ออาสาสมัครได้รับวัคซีนโดสที่สามนะคะ หลังจากที่ฉีดโดสที่สองไปแล้วประมาณ หก เดือนระดับแอนติบอดีชนิดลบล้างฤทธิ์ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หลังจากระยะเวลาผ่านไป ยี่สิบแปด วันประมาณ สามถึงห้า เท่าค่ะ ในขณะเดียวกัน ก็มีรายงานนะคะจากสำนักข่าวรอยเตอร์ถึงผลวิจัยของเกาหลีใต้ที่ระบุบอกว่าถ้าเราฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกแล้วตามต่อด้วยไฟเซอร์เข็มที่สองจะช่วยเพิ่มระดับแอนติบอดีลบล้างฤทธิ์นะคะให้เพิ่มขึ้นเป็นหกเท่าเมื่อเทียบกับการฉีดแอสตราเซเนกาทั้งสองโดส
ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า รุนแรงจริงๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสายพันธุ์เดลต้าค่ะ
อืม
มีการออกสูตรมาว่าจะฉีดผสมกันบ้าง หรือว่าต้องบูสต์เข็มที่สามกันด้วยนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนก็ยังมีคำถามเกิดขึ้นในใจเข็มแรกยังไม่มีเลยนะไม่ใช่แค่บ้านเรานะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ
หลากหลายประเทศก็ยังมีคำถามนี้เกิดขึ้นแต่ว่าทางเดนมาร์กเขาก็บอกนะคะว่าตอนนี้ในเรื่องของวัคซีน
อ้าว ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ฉีดตัวไหนก็แล้วแต่ หนึ่งเข็มอย่างน้อยค่ะ ยังดีกว่าที่ไม่มีการฉีดเลยด้วยค่ะ โดยทางด้านของสถาบันเซรุ่มแห่งเดนมาร์กนะคะ เขามีการออกมาเปิดเผยค่ะว่าความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า ตอนนี้ยังอยู่ในระดับสูงสำหรับกลุ่มผู้ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้เพียงโดสเดียว โดยได้ทำการตรวจสอบอัตราการอุบัติของโรคนะคะ ในหมู่ผู้ฉีดวัคซีนโดสแรก ช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สิบสาม กรกฎาคม พบว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้า ติดเชื้อหลังจากฉีดวัคซีนโดสแรกเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันซึ่งทางด้านของหัวหน้าแผนกของสถาบันเขาบอกนะคะว่าแม้พวกเขาจะฉีดวัคซีนและมีใบรับรองการเดินทางแล้ว แต่ยังมีคนกลุ่มนี้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเป็นจำนวนมากค่ะ ดังนั้นนะคะต้องตระหนักว่าตนเองยังมีโอกาสติดเชื้อได้อยู่ ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำด้านการป้องกันการติดเชื้อต่อไป และอย่ารอนานเกินไปจนกว่าจะฉีดวัคซีนโดสที่สองค่ะโดยปัจจุบันเดนมาร์กนะคะเขาจัดการการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ โดยใช้วัคซีนหลายยี่ห้อ เช่น ไฟเซอร์ ไบออนเทค แล้วก็โมเดอร์นาค่ะ สถาบันเซรุ่มแห่งเดนมาร์กเขาย้ำด้วยนะคะว่าการฉีดวัคซีนแม้เพียงโดสเดียวก็เพียงพอจะสร้างการป้องกันระดับสูง ต่ออาการป่วยหนักและการรักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่ว่าคุณจะติดเชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์สายพันธุ์อัลฟาหรือว่าเดลต้าก็ตามค่ะโดยรายงานของสถาบันนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม เขามีการระบุว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้า ครองสัดส่วนกว่า สองในสาม ของผู้ป่วยโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งหมดในเดนมาร์กค่ะ และมีการคาดการณ์ว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้า จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่ระบาดในเดนมาร์กในอนาคตอันใกล้ พร้อมทำให้ยอดผู้ป่วยอาจจะปรับเพิ่มขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะว่าณปัจจุบันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะกังวลใจในประสิทธิภาพของวัคซีนนะคะแต่อย่างน้อยมีไว้คุ้มกันตัวเองสักเข็มหนึ่งก็ยังดีแล้วค่ะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะที่สิงคโปร์กันบ้างนะคะณปัจจุบันถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ประกาศเลยนะคะว่าเขาจะพยายามอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ให้ได้ล่าสุดนี้เตรียมเปิดประเทศแล้วนะคะโดยมีข่าวแจ้งเข้ามาค่ะว่าเดือนกันยายนนี้ใครที่ฉีดวัคซีนครบโดสสามารถเดินทางเข้าสู่สิงคโปร์ได้โดยไม่ต้องกักตัวค่ะ
ค่ะ
นายลอเรนซ์ วอง รัฐมนตรีกระทรวงการคลังได้แจ้งต่อรัฐสภาของสิงคโปร์ว่าตอนนี้ทางด้านของภาครัฐนั้นเตรียมผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ซึ่งรวมถึงการอนุญาตให้เดินทางโดยไม่ต้องกักตัวในเดือนกันยายนนี้ นับเป็นครั้งแรกค่ะที่สิงคโปร์ประกาศกำหนดการเปิดพรมแดนหลังจากที่ปิดพรมแดนมานานเกือบหนึ่งปี สิงคโปร์คาดว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จะครบโดสครอบคลุมประชากร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงช่วงเวลานั้นช่วยให้สิงคโปร์เดินหน้าไปสู่การเปิดประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อัตราการฉีดวัคซีนที่สูงขึ้นจะช่วยให้หน่วยงานรัฐบาลผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรคได้มากขึ้น ส่งผลให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้วรวมกลุ่มกันได้มากขึ้น นอกจากนี้จะกลับมาเปิดพรมแดนดำเนินการจัดทำแผนการท่องเที่ยวร่วมกับประเทศหรือภูมิภาคอื่นๆที่สามารถควบคุมยอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ พร้อมเน้นย้ำนะคะว่าไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกคนฉีดวัคซีนครบถึงจะเปิดประเทศได้เพราะจะถ่วงให้แผนการเปิดประเทศที่วางไว้ทั้งหมดล่าช้าออกไปอีกในปีนี้ค่ะ จากการเปิดเผยดังกล่าวส่งผลทำให้หุ้นของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์และหุ้นของ เซส นะคะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการบนเครื่องบินและบริการภาคพื้นในสนามบินชางงี ปรับตัวได้อย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
แน่นอนนะตอนนี้ใครเปิดประเทศได้ก่อนหรือว่าประเทศไหนเปิดได้ก่อนนะคะในเรื่องของการเจริญเติบโตเศรษฐกิจหรือว่าความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของเขานะคะก็จะนำหน้าประเทศอื่นๆไปแล้วด้วยนะคะติดตามกันต่ออีกหนึ่งบริษัทจดทะเบียนที่ต้องบอกว่าอยู่ในสหรัฐแล้วก็หลายๆคนคุ้นชื่อกันดีนะคะอย่างทางด้านของ
อืม ค่ะ
เทสลา ค่ะที่วันนี้ออกมาเปิดเผยผลประกอบการช่วงไตรมาสที่สองของเขานะคะต้องบอกว่าใครฟังตัวเลขนี่เราต้องร้องโอ้โหเลยนะคะเพราะว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกค่ะโดยทางด้านของบริษัท เทสลา อิงค์ ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของสหรัฐได้สร้างสถิติทำกำไรสุทธิรายไตรมาสนะคะเหนือระดับ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกและเพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่าจากกำไรสุทธิในไตรมาสที่สองจากปีที่แล้วค่ะซึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ล้านดอลลาร์จากการคำนวณตามหลักการบัญชีทั่วไปนะคะมีกำไรสุทธิไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ พันล้านดอลลาร์ส่งผลให้กำไรในช่วงไตรมาสที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ดอลลาร์ต่อหุ้นสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ว่าจะอยู่ที่ เก้าสิบแปด เซนต์ต่อหุ้นค่ะส่วนรายได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหก หมื่นล้านดอลลาร์สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้นะคะว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์ หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะรายได้จากธุรกิจยานยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สองหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ โดยในจำนวนนี้นะคะมีรายได้ สามร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากการขายเครดิตด้านกฎระเบียบ หรือว่า regulatory credit ให้กับผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆค่ะ ซึ่งมันเป็นข้อกำหนดนะคะของทางสหรัฐที่ให้บริษัทผู้ผลิตรถยนต์จะต้องผลิตรถยนต์ไฟฟ้าออกมาตามสัดส่วนที่กำหนดของรถยนต์ที่ผลิตทั้งหมดและหากไม่สามารถทำตามที่กำหนดได้ก็จะโดนปรับเป็นจำนวนเงินมหาศาลค่ะ ดังนั้นผู้ผลิตรถยนต์หลายรายจึงต้องขอซื้อเครดิตจากทางเทสลาด้วย นอกจากนี้นะคะ เทสลาเขาได้รายงานการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าจำนวน สองแสนหนึ่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คัน ในไตรมาสที่สอง และมียอดการผลิตรถยนต์ทั้งสิ้น สองแสนหกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คันค่ะ
ถือเป็นหนึ่งในหุ้นเทคโนโลยีนะคะที่ทั่วโลกให้ความสนใจแล้วราคาก็วิ่งทะยานขึ้นมากว่าร้อยเด้งนะคะตอนนี้เริ่มมีผลประกอบการมารองรับแล้วนะคะท่ามกลางความคาดหวังของนักลงทุนละค่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะหลายๆคนบอกว่าหุ้นเทคโนโลยีของจีนนะคะช่วงก่อนหน้านี้ทางการจีนปราบปรามอย่างหนักก็มีการปรับพักฐานแต่ว่าวันนี้ยังคงทรุดตัวต่อเนื่องนะคะจะเป็นโอกาสหรือว่าจะหลบภัยอย่างไรดีช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
อืม ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการค่ะ ติดตามกันในช่วงของ Global Wealth นะคะ วันนี้จะพาไปเจาะในเรื่องของการลงทุนตลาดหุ้นจีนค่ะ หลังจากที่ตอนนี้ต้องบอกว่าจีนเขามีการคุมเข้มในหลากหลายธุรกิจเลยนะคะ ล่าสุดดูเหมือนว่าจะเป็นโรงเรียนกวดวิชากันด้วยที่จะมีการคุมเข้มว่าจะต้องเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร แน่นอนมีผลกระทบต่อการลงทุนตลาดหุ้น ห่างเซ็งก็มีการปรับตัวย่อลงไปสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะวันนี้ค่ะ ดังนั้นทิศทางการลงทุนยังคงมีความน่าสนใจอยู่ด้วยหรือเปล่า แล้วก็ประเด็นนี้มีผลต่อภาพรวมการลงทุนมากน้อยอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ำคืนนี้พูดคุยกันค่ะกับคุณรัศรันธนภัยสารกิจ ผู้อำนวยการฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ คุณเอิร์ธค่ะแน่นอนตอนนี้นะคะ ถ้าเราเจาะกันไปที่จีนเลย เขามีหลากหลายประเด็นหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนมันน่าจะส่งผลต่อในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นด้วย ตอนนี้เราประเมินสถานการณ์ภาพรวมตลาดเขายังไงบ้างคะ โดยเฉพาะหุ้นของจีนกันด้วยอะค่ะ
ครับคุณหญิงครับก็ต้องบอกว่าจริงๆสถานการณ์ของการควบคุมจากทางการจีนเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับแล้วก็จริงๆ เป็นสิ่งที่เหนือคาดผมเหมือนกันนะครับว่าทางการจีนเองเนี่ยก็ใช้เรื่องของมาตรการควบคุมอย่างที่ทางคุณหญิงพูดในตอนต้นนะครับว่าเรื่องของ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับกฎวิชาก็ทำให้หุ้นในกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยโอ้โหลงมาค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับอย่างหุ้นตัวหนึ่งชื่อ
ค่ะ
T A L Education เนี่ย ที เอ แอล เนี่ยครับจากต้นปีเนี่ยราคาอยู่ เก้าสิบ เหรียญนะตัวนี้เป็น เอ ดี อาร์ หรือว่าเป็นหุ้นจีนที่จดอยู่ในตลาดสหรัฐนะครับก็เดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยนะครับก็จากต้นปีลงมาโอ้โหเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่บอกว่าโชคดีที่ตัวนี้เป็นหุ้นที่ทางทีม บี เอส Global Investing เราไม่ไม่เคยแนะนำลูกค้านะครับแต่ว่าเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันถึงลงมาได้ลึกขนาดนั้นเราก็เข้าไปดูเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ผมอยากจะให้ทางคุณหญิงเห็นภาพรวมก่อนนะครับว่าถ้าดูจากสไลด์รูปแรกเนี่ยครับจะเห็นว่าหุ้นจีนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วเวลาเราดูหุ้นจีนเราก็มักจะดูหุ้นที่เป็นดัชนีฮั่งเส็งนะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนหุ้นจีนที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับหรือว่าดูดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อยนะครับซึ่งก็เป็นหุ้นจีนชั้นนำสามร้อยตัวนะครับคล้ายๆกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐอเมริกานะครับตัวนี้เนี่ย ก็เป็นพูดง่ายๆเป็นคล้ายๆเป็นตัวแทนของตลาดหุ้นจีนนะครับส่วนอีกดัชนีหนึ่งที่เป็นดัชนีใหม่เนี่ยครับก็อิงกับหุ้นเทคโนโลยีของจีนเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จดอยู่ในเป็นหุ้นจีนที่จดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงก็คือดัชนีฮั่งเส็งเทคนะครับซึ่งถ้าดูจากในรูปนี่นะครับอันนี้เป็นผลตอบแทนจากต้นปีคือช่วงสามวันสามวันวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสามวันที่ต้องบอกว่าโหดร้ายมากเหมือนกันนะสำหรับหุ้นจีนนะลงเข้ามาค่อนข้างค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับผมเลยอยากชวนดูภาพภาพใหญ่นิดนึงว่าโอเคถ้าเรามองภาพจากต้นปีเนี่ยครับเราจะเห็นนะว่าดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยครับลงมาจากต้นปีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆแล้วถ้าเรามองภาพตัวจริงจะเห็นว่ามันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้ามอง จากต้นปีของดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยนะครับที่เป็นตัวแทนหุ้นจีนเนี่ยก็ลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวฮั่งเส็งเทคนี่สิครับที่เป็นหุ้นเทคเนี่ย ลงมาถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทางการจีนเขาควบคุมครับเขาคุมอยู่เท่าที่ผมไปดูนะครับดูอยู่สามเรื่องหลักเรื่องแรกก็คือเรื่องของ antitrust นะครับก็คือเรื่องของ monopoly นะครับที่ทาง เรื่องของบริษัทเทคขนาดใหญ่ที่ผูกขาดเนี่ยครับก็โดนมาเนี่ยช่วงตุลาปีก่อนนะครับแล้วก็ไล่ยาวมาถึงตอนนี้แล้วก็ไล่มาเป็นซีรีส์เรื่อยๆนะครับเรื่องของ
ค่ะ
data security และล่าสุดก็คือเรื่องของ social benefit ก็คือ social social benefit ก็คืออะไรฮะคือคือรัฐบาลจีนเนี่ยเขามองว่าการที่อย่างกวดวิชาเนี่ยครับเขาบอกว่าจริงๆ คุณภาพชีวิตของเด็กๆเนี่ยครับไม่ควรจะต้องไปเสียกับการไปเรียนกวดวิชาคือเรียนแค่ในห้องเรียนเนี่ยตั้งใจตรงนั้นก็พอแล้วมัน
ค่ะ
บริษัทที่เป็นกวดวิชาเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยคุณเป็น
ค่ะ
non profit ไปเลยเพื่อทำให้หุ้นเนี่ยลงมาค่อนข้างลึกนะครับถ้าดูจากในรูปนี้ฮะจะเห็นเลยว่า เรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับกวดวิชาเนี่ยครับ เนี่ยฮะถ้าดูจากกราฟเนี่ยนะครับเห็นว่า
ค่ะ
Tall Education เนี่ยลงจากต้นปีโหลึกมากๆนะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ก็โชคดีที่ตัวนี้อย่างที่ผมเรียนนะไม่ได้อยู่ใน
ลงมาลึกเลย ค่ะ ค่ะ
universe ของทางทีมอย่างบริษัทอีกบริษัทหนึ่งอย่างตัวของ New Oriental Education นี่ก็ลง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตรงนี้ผมอยากจะชวนชวนคิดนิดนึงนะครับว่าคือการลงในหุ้นรายตัวตรงนี้มันมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับแต่ว่า ถ้าเราลงทุนในดัชนีที่เป็น อี ที เอฟ เนี่ยครับที่อิงกับหุ้นจีนเนี่ย
ค่ะ
ที่ผมโชว์ให้เห็นเนี่ยฮะอย่าง ซี คิว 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 ที่เป็นหุ้นเทคเนี่ยครับลบจากต้นปีเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าอย่างถ้าดูในภาพรวมเนี่ยครับอย่างที่ผมดูในสไลด์แรกเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวของฮั่งเส็งเทคเนี่ย ก็ลงประมาณสัก ยี่สิบ แต่ตัวของฮั่งเส็ง Index เนี่ยลง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าดูในเชิงของ
ค่ะ
variation นะครับจะเห็นว่าตัวดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ของจีนหรือว่าตัวของฮั่งเส็งฮั่งเส็งเองเนี่ยนะครับ พี อี อยู่ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม เท่าหรือ สิบสี่ เท่าเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเทียบกับเซ็ตเนี่ยก็อยู่ที่ สิบแปด เท่าเพราะฉะนั้นโอเคในภาพระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าความผันผวนเนี่ยมันสูงแน่ๆนะครับแล้วก็จังหวะตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่กล้าเข้าไปลงทุนแต่ผมมองว่าถ้าเกิดสมมติเรามองภาพยาวมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปนะครับเราลงทุนได้เกินหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยจังหวะนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีหุ้นจีนเนี่ยเราอาจจะลงทุนสัก
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเข้าทยอยเข้าไปลงทุนสัก
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สักหนึ่งในสี่ของ
ค่ะ
ของพอร์ตที่อยากจะไปลงทุนหุ้นจีนก่อนว่าตัวนี้มันลงมาค่อนข้างค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในเชิงของกลยุทธ์แล้วเนี่ยผมอยากจะขออนุญาตฉายภาพเพิ่มอย่างนี้นะครับคุณหญิงครับก็คือว่า ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยเรามองว่าตอนนี้
ค่ะ
คือเนื่องจากล่าสุดเนี่ยครับทางการจีนเนี่ยเขามีการเขาเรียกว่าปรับลดอัตราสำรองธนาคารนะครับหรือว่า อาร์ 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 ทางแบงก์ชาติจีนเนี่ยนะครับเขามีการปรับลดตรงนี้ลงมาซึ่งในเชิงสถิตินะครับถ้าเราไปดูย้อนหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าดัชนี ซี เอส ไอ เนี่ยสามร้อยนะครับหรือว่าเป็นตัว A share เนี่ย ถ้าภาพหกเดือนนะฮะจะปรับขึ้นเฉลี่ยประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ คือคือมองในเชิงนี้คือว่าหุ้นที่เป็นตัวของ onshore เนี่ยหรือว่าตัว A share เนี่ยครับจะ outperform หุ้น offshore offshore ก็คือหุ้นจีนที่ไปจดอยู่นอกประเทศเช่นไปจดในอเมริกาจดในฮ่องกงเนี่ยตอนนี้กลายเป็นหุ้น
ค่ะ
A share เนี่ยมีโอกาสที่จะ outperform นะครับหลังจากที่ทาง ทางธนาคารกลางของจีนเนี่ยครับมีการปรับลดอัตราสำรองธนาคารเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมมองว่าถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปสะสมหุ้นจีนตอนนี้นะครับก็แนะนำว่าโอเคให้เลือกตัว อี ที เอฟ เนี่ยที่อิงกับดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อยนะครับหรือว่าตัว สามหนึ่งแปดแปด ตัวนี้นะครับก็จะเป็น อี ที เอฟ ที่อิงกับดัชนี
ค่ะ
ซี เอส ไอ สามร้อย ที่เป็นหุ้นชั้นนำของจีนสามร้อยตัวนะครับหรือว่าถ้าอยากจะลงทุนในหุ้นผมว่าตอนนี้ก็ต้องเลือกในหุ้นที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น second tier นะครับก็คือเป็นหุ้นที่อาจจะได้รับผลกระทบจากกฎเกณฑ์ต่างๆของทางการจีนตรงนี้น้อยกว่าเช่นหุ้นอย่าง เอ ไอ เอ นะครับที่เป็นประกันใช่ไหมครับหุ้นอย่าง แซด ที โอ Express นะครับที่เป็นเรื่องโลจิสติกหุ้นอย่างเสี่ยวมี่นะครับเสี่ยวมี่นี่ก็แทบไม่ลงนะช่วงที่ผ่านมาหุ้นอย่าง
ค่ะ
เอช เค เอ็กซ์ ที่เป็นตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงหรือว่าหุ้นอย่าง Sunny Optical ที่เราเคยคุยกันนะครับที่ทำเลนส์นะครับก็เป็นเป็นไอเดียเป็นต้นนะครับ
ค่ะ คือถ้าเราดูการภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นจีนตอนนี้แน่นอนอาจจะมีการปรับตัวลึกลงมา แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโอกาสหรือว่าเป็นจังหวะที่เราเข้าไปทำกำไรไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราจะไปลงทุนเนี่ยแน่นอนอย่างที่คุณเอิร์ธบอกไปหลายๆคนอาจจะกล้าๆกลัวๆที่จะเข้าไปลงทุน ลงทุนทางผ่านทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่านอกจากจะเป็นลูกค้าแล้วมีคนดูแลแล้ว แล้วก็เราก็ยังมีโปรโมชั่นต่างๆออกมามากมายด้วยอะค่ะ
อ๋อใช่ครับจริงๆแล้วหุ้นจีนอย่างที่ผมเรียนนะถ้ากลยุทธ์ตอนนี้ก็คือคิดว่าถ้ายังไม่มีนะครับก็อาจจะเข้าไปลงสักหนึ่งในสี่คือยังไม่ต้องซื้อเยอะนะครับแต่เพราะว่าจริงๆแล้วดาวไซด์หุ้นจีนผมมองว่าก็ยังยังมีโอกาสอยู่นะครับอาจจะมีมีโอกาสลงมาได้สัก
ค่ะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับหลังจากนี้ก็คิดว่าน่าจะเพราะลงมาค่อนข้างลึกพอสมควรแล้วนะครับก็น่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นมาได้นะครับทีนี้ในเชิงของโปรโมชั่นเองที่คุณหญิงถามถึงนะครับก็ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
นอกจากการลงทุนในหุ้นจีนแล้วเนี่ยอย่างที่หลักทรัพย์บัวหลวงเราก็ยังมีให้บริการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่ หุ้นก็ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาก็สร้างผลตอบแทนได้ดีสำหรับผู้ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับซึ่งในตลาดนี้เนี่ยปกติเนี่ยผมให้ความรู้นิดนึงว่าเวลาเราจะไปลงทุนในตลาดหุ้นนี้นะครับปันผลที่เราได้จากการลงทุนในหุ้นสหรัฐนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องเสียภาษีปันผลของของสหรัฐเนี่ยถึง
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราก็บอกว่าโอ๊ยตอนนี้เรามีบริการนะครับหลักทรัพย์บัวหลวงเรามีเปิดบริการใหม่ก็คือว่าเป็นบริการยื่นภาษีนะครับจากการลงทุนในหลักทรัพย์สหรัฐเนี่ยครับถ้าเป็นนักลงทุนไทยนะครับจากเดิมที่เสียภาษี
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปันผลเนี่ยจะเสียเหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะมีค่าบริการเพียง
ลดไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ ก็จะมีค่าบริการเนี่ยเพียง
ค่ะ
สองพัน บาทต่อ ต่อ สาม ปีนะครับ และจริงๆเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามียอดเทรดถึงเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย แล้วก็ลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงสามารถสมัครบริการนี้ได้ฟรีเลยด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็ลองไปติดตาม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะครับ ของหลักทรัพย์บัวหลวง บัวหลวง Securities นะครับ แล้วเราก็มีสัมมนาด้วยนะครับ
ค่ะ
ลองติดตามกันดูครับผม
ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเป็นลูกค้าของทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้อะไรมากกว่าที่คิดนะคะ ได้ในเรื่องของทั้งคำแนะนำการลงทุน รวมไปถึงเทคนิคต่างๆด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็สัมมนาดีๆที่เราเตรียมพร้อมไว้ให้บริการกับลูกค้ากันด้วยนะคะคุณเอิร์ธ
ใช่ครับคุณหญิงครับ ใช่ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เราเห็นภาพรวมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการลงทุนในตลาดหุ้นจีนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปยังมีเรื่องที่น่าสนใจกันต่อค่ะ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จีนจะมีการคุมเข้มนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะส่งผลต่อในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นของเขา
ค่ะ
แต่แน่นอนยังมีอุตสาหกรรมอื่นๆของจีนนะคะ ที่อาจจะเป็นช่องทางการลงทุนให้กับนักลงทุนได้ค่ะ
ค่ะ
โดยล่าสุดทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็ม เอฟ ซี นะคะ เขามีการจัดตั้งกองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี China Evolution Fund ค่ะ เน้นการลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศนะคะ สไตล์ Active แล้วก็ครอบคลุมหุ้นจีนหลากหลาย โดยจะเริ่มเปิดซื้อขายระหว่างวันที่ สองถึงสิบ สิงหาคมนี้ค่ะ โดยกองทุนนี้นะคะจะมีความโดดเด่นและมีความน่าสนใจ เนื่องจากเป็นกองทุนเปิดที่ลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพ สร้างมูลค่าอย่างมหาศาลและเติบโต ไปพร้อมกับความก้าวหน้าของเศรษฐกิจจีน ที่จะมีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผ่านการบริหารกองทุนแบบเชิงรุก ทั้งในเชิงมหภาคค่ะ แล้วก็ในเชิงการคัดเลือกหลักทรัพย์ โดยปรับเปลี่ยนการลงทุนได้ตามสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลง เน้นลงทุนใน ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับประโยชน์จากการเติบโตระยะยาวของพัฒนาการทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็สังคมของจีนด้วย มีทั้ง consumption นะคะ รวมถึง e-commerce ที่เติบโตสูงตามการขยายตัวของสังคมเมือง เทคโนโลยีที่รวมถึง Cloud Computing นะคะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ Industrial นะคะจะเป็นการผลิตโดยใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ Clean Energy and Electric Vehicle นะคะจะเป็นพลังงานสะอาดและการขนส่งที่ใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ รวมไปถึง Healthcare นะคะที่เป็นการสาธารณูปโภคนะการสาธารณสุข รูปแบบโทรเวชกรรม และการใช้เทคโนโลยีชีวภาพด้วยค่ะ
การกระจายการลงทุนนะคะ ถือว่าเป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจแล้วค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมเองสามารถที่จะกระจายในธุรกิจที่หลากหลายนะคะ หลบเลี่ยงธุรกิจที่อาจจะถูกกดดันในช่วงเวลานี้ ไปมองหาโอกาสการเติบโตในธุรกิจอื่นๆได้นะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งในธุรกิจที่ยังคงเติบโตและก็สอดคล้องกับเมกะเทรนด์ในอนาคตนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีและก็ด้านของสุขภาพนะคะ โดยในมุมมองของจิตตะเวลก็มีคำแนะนำในการลงทุนในธุรกิจนี้มาฝากกันละค่ะทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนจิตตะเวลแนะนำการลงทุนในหุ้นกลุ่มธุรกิจวัคซีนและสุขภาพที่จะมาปฏิวัติวงการการแพทย์ทั่วโลก ผ่าน อี ที เอฟ ที่คัดสรรมาในรูปแบบของการลงทุน iShares Genomic Immunology and Healthcare อี ที เอฟ หรือว่า ไอ ดี เอ็น เอ และ iShares Global Healthcare อี ที เอฟ หรือว่า ไอ เอ็กซ์ เจ ค่ะโดยทั้งสองดัชนีนี้นะคะเป็นการอ้างอิงนะคะอยู่ในตลาดหุ้นนิวยอร์กก็คือ New York FactSet Global Genomic และ Immuno Biopharma Index ลงทุนใน ห้าสิบแปด บริษัทชั้นนำทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Moderna Merck บริษัท BioNTech บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการผลิตวัคซีนนะคะ ซึ่งผลตอบแทนของ ไอ ดี เอ็น เอ นับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมามีปันผลอยู่ที่ สามสิบแปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบัน สิบเก้า กรกฎาคม อยู่ที่ หกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของ ไอ เอ็กซ์ เจ อ้างอิงดัชนี เอส แอนด์ พี Global หนึ่งพันสองร้อย Healthcare Index เป็นตัวแทนของ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บริษัทในธุรกิจเภสัชกรรม ผลิตภัณฑ์สุขภาพ เทคโนโลยีชีวภาพ และเครื่องมือทางการแพทย์ ที่กระจายอยู่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Johnson แอนด์ Johnson Pfizer Roche Novartis หรือจะเป็น Abbott United Health Group ที่มีผลตอบแทนจัดตั้งกองทุนอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนในรอบ หนึ่ง ปีรวมปันผลอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผลตอบแทน year to date อยู่ที่ เก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ต้องบอกว่าธีมวัคซีนธีมสุขภาพอาจจะเป็นโอกาสการลงทุนสำหรับนักลงทุนได้กันยาวๆเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ยังไม่รู้ว่าจะคลี่คลายอย่างไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นยังมีธุรกิจยังมีโอกาสสำหรับการลงทุนในช่วงนี้อยู่ค่ะ
ค่ะ และโรคอุบัติใหม่ต่างๆก็เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ ก็ต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของสุขภาพทางการเงินของท่านด้วยนะคะ ด้วยการจัดพอร์ตในธุรกิจหลากหลายเหล่านี้แหละค่ะ เราจะนำมาเสนอกันเป็นประจำทุกๆวันนะคะ ในเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไป วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ